บางคนไขว่คว้าก้าวสู่ตำแหน่งสูงเพื่อแสวงหาอำนาจ แต่บางคนกลับเลือกที่จะถอนตัว ในยุทธภพนี้ คนต่อสู้กันเพื่อความเกลียดชัง ความโศกเศร้ามีอยู่ทุกหนแห่ง แต่ก็มีคนห่วงใยเด็กที่ถูกลืม ท่านนี้ปกป้องเด็กๆพวกนี้ด้วยเงา ฝึกฝนพวกเขา เด็กๆต่างก็เรียกเขาว่าท่านชาญหยวน ที่พักพิงนี้มีชื่อว่าสำนักเงา สว่างหรือมืด ดีหรือชั่ว ล้วนแต่ยากที่จะคาดเดา และเด็กๆที่เติบโตมา ปัจจุบันต่างก็ซ่อนตัวไปทั่วทุกพักในยุทธภพ ความลับที่ปกปิดไว้หลายปี พร้อมที่จะเปิดเผยอีกครั้ง แต่ไม่ว่าโลกจะลึกลับแค่ไหน มันก็ไม่สามารถปิดบังสำนักเงาได้ ครั้งนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้น
หยุดนะ ส่งเพลงกระบี่มา
ที่นี่ไม่มีของที่เจ้าต้องการอย่ามาขวางทางข้า
ขวางแล้วไง เป็นไงล่ะ
เจ้า รนหาที่ตาย ข้าจะสู้ตายกับเจ้า เจ้าไม่ใช่สำนักบูตึง
ไม่รู้จักประมาณตน แอบออกมาจากสำนักคุ้มภัยฟู่เวยอย่างลับๆล่อๆจะปรักปรำเจ้าได้อย่างไร หา เหมือนว่าจะไม่ใช่จริงๆด้วยแต่ทำไมเห็นข้าแล้วต้องหนีล่ะหรือว่าเรื่องที่ข้ามาเป็นไส้ศึกความแตกแล้ว ฮะ แมงมุม ดูท่าแมงมุมจะเยอะขึ้นเรื่อยๆข้าต้องรีบไปจากที่นี่
เจ้าเด็กน้อย คืนชีวิตพี่น้องข้ามา ไม่รู้จักกันทำไมเจ้าถึงต้องหาเรื่องเราสองพี่น้องด้วย
สำนักเงาทำอะไรก็ต้องบอกให้เจ้ารู้ด้วยเหรอ
เจ้าเป็นคนของสำนักเงาเหรอวางอำนาจบาดใจเช่นนี้วันนี้จะให้เจ้าชดใช้ชีวิตให้พี่น้องข้า ไส้ศึกมาสืบความจะทำอะไรได้
ท่านพี่หลิวหลี
เจ้า
เจ้าก่อเรื่องอยู่ที่นี่จริงๆ ข้าบอก
กลัวอะไร
หุบปากจงแฝง
พวกเขาสองคนออกมาจากสำนักคุ้มภัย
ไรอย่างอายไรสัจจะ
เอ๊ะ ยังมีชีวิตอยู่เหรอนี่ เอ๊ะ ไม่มีเพลงกระบี่จริงๆ เออ
ภารกิจ
ใครเรียกพวกเขาสองคน ข้าจะไปกำจัดเจ้า
หยุดนะ จำไว้ พวกเราไม่ใช่เจ้าออกไประวังให้ดี ปลอดภัยไว้ก่อน
ศิษย์น้องจะวิ่งหายไปไหนอีก
<clears throat>
ล้อเล่นอีกแล้ว
ศิษย์พี่
เจ้ายังจำเรื่องนี้ได้เหรอ ไม่เสียทีที่ข้าเป็นห่วงเจ้า เจ้ามาพอดีเลยเพิ่งได้รับสารลับจากอาจารย์ดูว่าอาจารย์มีคำสั่งอะไร
แย่แล้ว
ไม่ต้องตื่นตระหนก
จริงเหรอ
ไม่ต้องกลัวข้าจะแสดงให้เจ้าดูอีกครั้ง
ศิษย์น้องดูให้ดีล่ะ
จำได้หรือยัง
เพลงกระ
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจะชี้แนะให้เจ้าสองสามกระบวนท่าเจ้าฝึกฝนให้ดี สามารถโจมตี
<laughs> เป็นเพราะศิษย์พี่
ใช่แล้วก่อนออกเดินทางอาจารย์
หากศิษย์พี่รู้ว่าข้าฝึกกระบวนท่านี้สำเร็จตั้งนานแล้วไม่รู้ว่าจะคิดอย่างไร
เส้นทางภูเขาฝูโจวนี่มันเดินลำบากจริงๆ
ศิษย์พี่ฟังสิ
สำเนียงกับการแต่งตัวนี้
<laughs> ถ้าศิษย์พี่อยากรู้
ก็ได้ระวังตัวไว้ถ้าไม่จำเป็นอย่า
เสียงเบาๆหน่อยมีคนมาแล้ว เจ้าหนูน้อยมองอะไร
สำนักเมืองชิงอยู่ไกลพันลี้
ฮะ
ไปก็ได้ ข้าไม่อยากยุ่งเรื่องของท่านหรอก
เจ้าว่าครั้งนี้พวกเราจะทำสำเร็จแน่นอนอยู่แล้วพวกเราทุ่มสุดกำลังยังมีข่าววงในด้วย ไม่ต้องพูดมากไปเถอะ
เออเออใครน่ะ
แม้แต่เด็กอ่อนหัดของสำนักเมืองชิงยังปล่อยให้หลุดไปได้อายจัง
<laughs> หมาป่ามาแล้วรีบหนีเร็ว
ที่นี่มีหมาป่าได้อย่างไร เนื้อเหรอ เจ้าหนูบ้านี่ตั้งใจล่อหมาป่ามา ฮะ ท่านพี่หลิวหลี
เรื่องราวมันมาอยู่ต่อหน้าพี่แล้วเหรอหืม
ปล่อยข้า ท่านฉันเวียนไปถึงขั้นนั้นแล้ว ยังจะแยแสเพลงกระบี่ปราบมารเหรอ
ไม่เกี่ยวกับเจ้า
ชะ น่าเบื่อ ไม่เล่นแล้วไว้พบกันใหม่แล้วกัน
ท่านพี่หลิวหลีแต่ศิษย์สำนักเมือง
เรื่องที่ให้เจ้า นี่ไม่มีอะไรเป็น
แต่ว่า
ไม่มีแต่ ข้าไม่อยากพูดรอบที่สอง กลับสำนักเงาไปเถอะ
ยินดีต้อนรับกลับ
ข้าก็ดีใจ แต่ว่าเจ้า
ทำไมต้องเปลี่ยนด้วยล่ะ
พูดมีเหตุผลไม่ได้กลับมาตั้งนาน ทุกอย่างยังคงดำเนินเหมือนเดิม รู้สึกดีจริงๆเรื่องอะไรเรื่องอะไร
อืม ใจไม่สงบ
ห้องโถงทั้งสี่
เจ้านั่นมันเรียกว่าเคยเห็น ห้องโถงทั้งสี่ในสำนักเงาสีหน้า แบ่งเป็นที่ประชุม จัดหา ไต่สวน และวิชาลับ ดูแลเรื่องเกี่ยวกับสำนักเงา ความลับสำคัญก็คือ ห้องโถงที่ประชุม ดูแลเรื่องดาราศาสตร์ สมบัติต่างๆ ก็คือห้องโถงวิชาลับ พิธีเลื่อนตำแหน่งเงาของเจ้าจะจัดขึ้นที่นี่
ตำแหน่งเงา
ตำแหน่งเงาแสดง ตอนนี้ตำแหน่งขณะนี้ตำแหน่งเงาของเจ้าคือค้างคาวราตรี เมื่อสำเร็จจะได้เลื่อนขั้น เจ้าจะได้เป็นเงาอย่างแท้จริงแล้ว เข้าไปเลย
เดินไปสุดทางข้างหน้า รับการ
เงียบ เริ่มพิธีเลื่อนขั้นตำแหน่งเงา
ข้าจะพาเจ้าไปปลดล็อกตำแหน่งเงาแต่ที่นี่เพื่อตรวจดูขั้นตำแหน่งเงาทำตามเงื่อนไขเลื่อนขั้นให้ครบ ถึงจะสามารถเลื่อนขั้นตำแหน่งเงา
ยินดีด้วย
ข้าอยากจะเป็นคนเก่ง
ทำภารกิจลับให้สำเร็จจำนวนมาก เมื่อเพิ่มประสบการณ์และความสามารถตัวเองแล้วตำแหน่งเงา
กลับมาแล้ว
ภารกิจลับ
อย่าได้ใจไป อาละวาดแบบนี้อีกที แม้แต่เงาเจ้าก็เป็นไม่ได้แล้ว เข้าไปรับหมายลับสำนักเงากับยี่ฉิงซ่ายเถอะ
ดูสีหน้า
แต่ตอนนี้ข้า
ค่อยเป็นค่อยไป
ช่วงนี้มีชาวญี่
พลาด
ฮะ
ถือไว้ ข้างใน ยังมีคำอธิบายที่ท่านฉานเวียนเขียนให้กับเจ้า ระวังให้ดี เข้าใจหมดแล้ว
อืม
ออกเดินทางเลย จำไว้ตลอดเวลาว่า
กลับมาแล้วเหรอ
ภารกิจใหม่
เจ้าทำภารกิจ
ฮะแล้ว
อย่าใจร้อน
ฝึกฝนกับข้าดูว่าจะทำให้วิทยายุทธก้าวหน้าได้อย่างไร เร็วๆๆเลือกวิทยายุทธที่เจ้าเรียนรู้แล้วในขณะนี้ เป็นอย่างไรบ้าง
จริงด้วย
ต่อไปเจ้าต้องฝึกฝนด้วยตัวเองแล้ว เอาละ
แต่ที่นี่จะสามารถแก้ไข พวกเราทำภารกิจกันต่อเถอะ
เอ๊ะ นี่คืออะไรธงผู้คุ้มภัยเหรอ ใช่แล้วสำนักคุ้มภัยต้องมีคนลาดตระเวนอยู่ข้างนอก ฮ่าจุดพัก ข้าหาผู้คุ้มกันสักคนถามดูก็ได้แล้วไม่ทราบว่าท่านผู้นี้คือ
สืบถาม
เป็นไปได้อย่างไร
ขี้โม้เหลือเกินงั้น
ท่านหัวหน้าคุ้มภัยดูให้ดีล่ะเดี๋ยวท่านก็เชื่อข้าแล้ว
เลือกเนื้อเรื่องจะสะท้อนถึงนิสัยของท่านที่แท้คนที่นี่อยากรู้จริงๆว่าในอนาคตเจ้าจะมีนิสัยอย่างใดเหมียว อย่าเหมือนกับผู้ใหญ่คนนั้นเชียว
โจรภูเขาจะไปอยู่ที่ไหนกันนะ หาคนถามแถวนี้ดูเถอะ เหมือนว่ามีเสียงร้องไห้อยู่ด้านหน้า ไปดูกัน แม่นาง มาพอดีเลย
ท่านจอมยุทธขึ้นเขาไปทางนี้ก็จะเป็นค่ายของโจรภูเขา มันอันตราย ต้องระวังให้ดี
แม่นาง
ขอบขอบคุณมากท่านจอมยุทธ หากวันหน้ามีวาสนาจะต้องตอบแทนบุญคุณอย่างแน่นอน
เป็นยังไงบ้าง
เชื่อดูว่านี่คืออะไร
ชิ
ทำไมเจ้าไม่
แต่ถ้า เจ้า
กลิ่นสุราหอมจังเลย เอ๊ะ ทำไมมีคนขายเหล้าอยู่ในจุดพัก พี่คนขายเหล้าตื่นสิ
เอาเอาอีกถ้วย
หลับลึกขนาดนี้ดูท่าทางจะต้องหาวิธีอื่นแล้ว
ดูตรงนี้เรียกเจ้านั่นแหละ
เด็กน้อย เออ
ผู้ใหญ่ชอบ
โธ่
จริงเหรอดีจังเลย
พูดแล้วต้องทำให้ได้รีบใช้ถ่ายรูปบันทึกหน้าตาของพวกเด็กๆเอาไว้ ใช้ความรู้สึกเลื่อนขึ้นลงเพื่อปรับมุมมองกล้องแต่ที่ถ่ายเพื่อถ่ายรูปเหมียว ถ่ายได้ไม่เลวเลย
ฮะ
ได้ได้ได้
พวกเราเกี่ยว
เฮ้ยเด็กน้อยยุ่งยากจริงๆ ทำเรื่องสำคัญก่อนดีกว่า
พี่คนขายเหล้าขอโทษนะ
ใคร ใครโยนข้าลงมาในแม่น้ำเนี่ย
ไม่มีใครโยนเจ้า
นอนเหรอ
ผู้คุมหนุ่ม เจ้าหมายถึงวิชา
ยอดเลย
ไม่ยาก สุราขาวด่านนอกนี้กลิ่นหอมหวนข้าจะไปเดี๋ยวนี้ อย่าให้คุณชายพลาดการดื่มสุราในเวลาดีๆแบบนี้ พี่ชายท่านนี้
โอ้ยมาได้เวลา
ผู้คุมหนุ่มหลิ
แล้วมีผู้คุมหนุ่มหลินเศร้า
ไม่มีใครกล้า
คำพูดคำจา
<laughs> ยังไม่สืบถามข้า
ดูเจ้าเป็นคนมีฐานะ กลับมารังแกคนอย่างข้า ก็แค่ดื่มสุรา ข้าจะดื่มให้เจ้าดูเดี๋ยวนี้
ได้
ไม่ละ ข้าท่องเอง
เด็กน้อยอย่างเจ้า
เจ้ากล้าหยอก
<laughs> หยอกล้อเจ้า
เจ้าลูกเต่าไม่รู้ดีชั่วยังไม่คุกเข่าให้ศิษย์หยีของข้าอีก
เจ้าฝันไปเถอะ
ขอร้องตอนนี้ก็ยังทันนะ ข้าจะออมมือให้หน่อย เฮ้ยเด็กน้อยอย่างเจ้ายังพอมีฝีมืออยู่บ้างเหรอเนี่ย ก็แค่จัดการศิษย์น้องอ่อนหัดของข้าได้ ไม่นับว่ามีฝีมือหรอกนะ
ไม่มีฝีมือเหรอ ผู้ชายหลายคนรุมเด็กวัยรุ่นคนเดียวยังพูดจาอวดเก่งอีก หน้าไม่อาย
ขอบคุณพี่ชาย
ไม่ยากท่านจอมยุทธฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆข้าเลื่อมใส
มีเด็กน้อย
เจ้าเป็นใคร
ฝูโจมีอะไร
ถ้าเป็นสหายสำนักคุ้มภัย
ฮะ
จอมยุทธท่านนี้พูดได้ไม่เลว
เข้ามา ให้ข้าดูหน่อยว่าพวกเจ้าสองคนมีความสามารถอะไร แม่นาง คำนับให้ข้าสามครั้งก็จะปล่อยเจ้าไป เจ้าจะคำนับไหม
ไม่
นี่มัน เป็นไปได้อย่างไร
ข้า
เห็นเขาเลือดไหลไม่หยุด เกรงว่าจะ ช่างเถอะ ข้าจะไปดูว่าคนคนนี้ยังมีลมหายใจอยู่ไหมเอ๊ะ มีจดหมายอยู่ตรงนี้ คราวนี้เจ้าลำ
สำนักเมืองชิง
เจ้าดูนี่สิ
แล้วจะ
มาไม่ข้าเถอะข้ามีวิธี เท่าแก่
อ๋ออ๋อ
ผู้คุมหนุ่ม
น่าเสีย
เรื่องเล็ก
ขุดหลุมขุดหลุมขุดหลายๆหลุม
ทุกอย่างเรียบร้อย
เรื่องในวันนี้ขอบคุณมากได้เป็นสหายกับท่านจ
ได้เป็นสหายกับผู้กล้าอย่างคุณชาย
ดีให้สุราขาวด่านนอกเป็นพยาน ต่อไปนี้เราเป็นพี่น้องกันแล้ว
พูดคุยกับเพื่อนใหม่ๆที่ศาลา สามารถรีบทักทายกับเขาเถอะ ไม่ต้องห่วงไม่แอบดูหรอก